อย่าลืมตรวจสอบสถานะเกษตรกร 9 ล้านครัวเรือนรับเงินเยียวยาโควิด-19 15,000 ที่นี่ จากที่กรมส่งเสริมการเกษตรเผยรายละเอียดความคืบหน้าตรวจสอบสถานะเกษตรกร เมื่อวันที่ 16 เมษายน ปี พ.ศ. 2563 เนื่องจากกระทรวงการคลังเสนอที่ประชุมครม.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร แก้ปัญหาวิกฤตโควิด-19 และภัยแล้ง รายละ 15,000 บาท จำนวน 9 ล้านครัวเรือนซึ่งเป็นการจ่ายครั้งเดียว โดยจะยึดโยงข้อมูลที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้ และตรวจสอบกับฐานข้อมูลของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานะเกษตรกรเพื่อความถูกต้องก่อนจะประสานกระทรวงการคลังกรณีมีการมอบเงินเยียวยาให้เกษตรกร ปี 2562 มีผู้มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรประมาณ 7.5 ล้านครัวเรือน โดยสถานภาพในทะเบียนเกษตรกรจะมีอายุ 3 ปี ดังนั้น หากเกษตรกรที่ไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนการเพาะปลูกปีที่แล้ว จะย้อนหลังถึงวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2560 ความถูกต้องข้อมูลเกษตรกรต้องทำให้ตรงกับข้อมูลบุคคลของกรมการปกครอง ตรวจสอบข้อมูล เอกสาร สิทธิที่ดินให้ตรงกับกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย และตรงกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.โดยตัวเกษตรกรเองยังสามารถตรวจสอบสถานะเกษตรกร หรือความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือน เฉพาะที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร เท่านั้นได้ดังนี้ 1. เข้าสู่เว็บไซต์ farmer.doae.go.th 2. ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก 3. กดคำว่า ค้นหาจากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนไว้ ที่สำคัญต้องไม่ลืมว่าการจ่ายเงินให้กลุ่มเกษตรกรเพื่อเยียวยาผลกระทบจากโควิด-19 นั้นจะเป็นการจ่ายเพียงรอบเดียว 15,000 บาท ต่างจากการจ่ายเยียวยา 5,000 บาทให้อาชีพอิสระที่จ่ายเป็นรายเดือนไป 3 เดือน สำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติของเกษตรกรจากกรมวิชาการเกษตรนั้นได้อธิบายไว้ดังนี้ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการขึ้นทะเบียน หรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเบื้องต้น 1 ครัวเรือนเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียน จะต้องเป็นผู้ประกอบการเกษตรเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพรองก็ได้ 2 ครัวเรือนเกษตรกร 1 ครัวเรือนจะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียง 1 คน ในการพิจารณาว่าครัวเรือนใด ขอขึ้นทะเบียนซ้ำซ้อนหรือไม่ เจ้าหน้าที่จะต้องชี้แจงรายละเอียดให้เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนรับทราบ ตามนิยามที่กำหนด 3 เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียน ต้องบรรลุนิติภาวะ และมีสัญชาติไทย กรณีที่เป็นนิติบุคคล จะต้องมีการมอบหมายผู้แทน มาขึ้นทะเบียน ดังนั้นการตรวจสอบสถานะเกษตรกรจึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญ และจำเป็นเพื่อที่มาตรการช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากโควิด-19 จะถูกส่งต่อ และกระจายให้ไปยังทุกคนในสังคมอย่างเท่าเทียมกัน
ใครขึ้นสถานะแบบนี้พรุ่งนี้เตรียมรับเงิน 5,000 บาท จากมาตรการการเยียวยา 5,000 บาทเวลา 3 เดือนที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่เมื่อ 28 มีนา 2563 ที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งหลังจากที่ระบบ AI นั้นตรวจสอบคัดกรองปรากฏว่ามีประชาชนหลายคนออกมาโวยวายเนื่องจากการตรวจสอบที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงและทำให้หลายคนไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับทางกระทรวงการคลังจะมีการเปิดให้ประชาชนนั้น ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนยื่นอุทธรณ์ที่หน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันซึ่ง คนกลุ่มนี้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบอย่างเข้มงวดอีกต่อไปนั้น ล่าสุดเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com มีสถานะขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ประชาชนที่ตรวจสอบสถานะซึ่งหลายคนที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มมีการเข้าไปสอบถามทางธนาคารกรุงไทยซึ่งทางด้านกรุงไทยแคร์ก็ได้ตอบข้อสงสัยนี้แล้วว่า สวัสดีค่ะสถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลนะคะขอบคุณค่ะ สถานะดังกล่าวอยู่ระหว่างการพิจารณาตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มเติมว่าเข้าหลักเกณฑ์ตามเงื่อนไขของมาตรการหรือไม่ซึ่งระบบกำลังตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบอีกครั้งค่ะรบกวนลูกค้ารอก่อนนะคะขอบคุณค่ะ อย่างไรก็ตามนะครับหากใครขึ้นสถานะตามนี้นะครับวันที่ 21 ถึง 22 นะครับ รอลุ้นกันได้เลย ว่าจะได้รับเงินหรือไม่จากโครงการเราไม่ทิ้งกันรับเงิน 5,000 บาทจากทางรัฐบาลครับ 6 โมงเช้าวันที่ 20 เมษายนรีบยื่นทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน เดือนพฤษภาคมรับเลย 10,000 บาท นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในวันจันทร์ที่ 20 เมษายน 2563 ตั้งแต่เวลา 6:00 น.เป็นต้นไป จะเริ่มเปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองตามมาตรการการเยียวยา 5,000 บาทขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ www.raomaithingan.com โดยจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นเพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งต่อตัวผู้ประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์เองและต่อส่วนรวมของสังคมไทย ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของผู้ประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ขอให้ท่านรีบกรอกข้อมูลที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไม่จำเป็นต้องมาที่กระทรวงการคลัง โดยในระยะแรกนี้นะครับจะเปิดกว้างสำหรับทุกกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับ ผลการคัดกรองก่อนหน้านี้นะครับและ ในระยะต่อๆไปจะขยายไปยังกลุ่มที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดย ความเข้าใจผิดนะครับ ด้วยกลไก การทบทวนสิทธิ์จะดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนทั้งนี้ขอเน้นย้ำว่า ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะยังได้รับเงินเยียวยาครบ 3 เดือนเนื่องจาก การให้เงินเยียวยาจะใช้วัน ลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์ในกรณีที่ ทราบผลการพิจารณาในเดือนพฤษภาคม ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรก 10,000 บาท เพราะได้รวมเงินเยียวยา 5,000 บาทของเดือนเมษายนด้วย โฆษกกระทรวงการคลังนะครับได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเป็นต้นมาได้มีการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่องทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการโดยณวันที่ 17 เมษายนได้จ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนไปแล้ว 3,200,000 คน และมีกำหนดการจ่ายเงินในวันจันทร์และวันอังคารสัปดาห์หน้าอีก 900,000 คนรวม 4,100,000 คนคิดเป็นเงิน 20,000 ล้านบาท
เช็คชัดๆ เกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรใครบ้างมีสิทธิ์รับเงิน 15,000 บาท เปิดเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกร เช็คชัดๆใครบ้างที่จะมีสิทธิ์รับเงิน 15,000 บาท ขณะที่วิธีการตรวจสอบสถานะขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก จากกรณีกระทรวงการคลังเตรียมเสนอจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จำนวน 15,000 บาท ให้กับครอบครัวเกษตรกร 9 ล้านครัวเรือนนั้น สำหรับเกณฑ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีดังนี้ บุคคลในครัวเรือนคนใดคนหนึ่ง หรือหลายคนที่ประกอบการเกษตรฐานะทะเบียนเกษตรกรกำหนดให้ 1 ทะเบียน เท่ากับ 1 ครัวเรือน ตั้งแต่ตุลาคมปี 56 เป็นต้นไป ต้องประกอบกิจกรรมดังนี้ 1. ทำนาหรือทำไร่ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไป 2. ปลูกผัก หรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ หรือเพาะเห็ด หรือปลูกพืชอาหารสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 งานขึ้นไป 3. ปลูกไม้ผลยืนต้น หรือปลูกสวนป่า หรือปลูกป่าเศรษฐกิจแบบสวนเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 ไร่ และมีจำนวนต้นตั้งแต่ 15 ต้นขึ้นไป 4. ปลูกไม้ผลหรือไม้ยืนต้นแบบสวนผสม อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันบนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 ไร่ และมีจำนวนต้นตั้งแต่ 15 ต้นขึ้นไป 5. เลี้ยงแม่โคนมตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไป 6. เลี้ยงโคหรือกระบือ อย่างใดอย่างหนึ่ง รวมกันตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป 7. เลี้ยงสุกร แพะหรือแกะ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือรวมกันตั้งแต่ 5 ตัวขึ้นไป 8. เลี้ยงสัตว์ปีก ตั้งแต่ 50 ตัวขึ้นไป 9. เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ 10. ทำนาเกลือสมุทร บนเนื้อที่ตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไป 11. ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างใดอย่างหนึ่งหรือรวมกัน 12. เพาะเลี้ยง แมลงเศรษฐกิจและเกษตรอื่นๆ ซึ่งหมายถึงเลี้ยงผึ้งพันธุ์ ผึ้งโพรงชันโรง ครั่ง จิ้งหรีด ด้วงสาคู ไส้เดือนดิน ชีวพันธุ์ และอื่นๆ ที่มีลักษณะเดียวกัน 13. ประกอบเกษตร อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างรวมกัน นอกเหนือจากหลักเกณฑ์ที่กำหนดตามข้อ 1 ถึง 12 และมีรายได้ตั้งแต่ 8,000 บาทต่อปีขึ้นไป อย่างไรก็ตามสามารถตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือน เฉพาะที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้น วิธีการตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือนมีดังนี้ เข้าสู่เว็บไซต์ farmer.doae.go.th ใส่เลขบัตรประชาชนจำนวน 13 หลัก คลิกคำว่าค้นหาจากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนไว้ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร สามารถขอแบบฟอร์มยื่นเรื่องเพื่อขอขึ้นทะเบียนได้ที่ผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มจากเว็บกรมส่งเสริมเกษตรและกรอกข้อมูลก่อนฝากผู้นำชุมชนส่งคำร้องให้